ชีวิตที่อยู่ใกล้กับโรคมะเร็ง ด้วยความห่วงใยจากสโมสรไลออนนครปฐม ขอเตือนสำหรับผู้ที่ชอบดื่มน้ำเย็น หรือมักจะซื้อสินค้าสำเร็จรูปในท้องตลาดที่บรรจุด้วยถุงพลาสติก ขวดพลาสติก หรือบรรจุภัณฑ์ในรูปแบบสารสังเคราะห์ใดๆก็ตาม คุณรู้ไหมครับว่าในบรรจุภัณฑ์เหล่านั้นจะปนเปื้อนไปด้วยสารไดออกซิน ซึ่งสารไดออกซินนี่แหละเป็นแหล่งก่อกำเนิด หรือสารตั้งต้นของการเป็นโรคมะเร็ง การที่อาหารที่เราซื้อมาหรือแม้กระทั่งน้ำดื่มที่เราถูกแช่เข้าไปในห้องแช่แข็งในตู้เย็นก็ตาม กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เขาบอกไว้ว่า การที่วัสดุใดจะมีความเย็นตัวได้ วัสดุชิ้นนั้นจะต้องมีการคลายความร้อนออกมาจากตัวของเขา เขาจึงเย็นตัวลงนั่นเอง และในช่วงที่เขาคลายความร้อนนี่เอง มันมาทำปฏิกิริยากับบรรจุภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกหรือขวดก็ตาม ตรงนี้แหละจะทำให้สารไดออกซินที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ออกมาปนเปื้อนกับอาหาร และเมื่อเราบริโภคเข้าไปมากๆ จะทำให้เราเองเป็นโรคมะเร็งได้ง่ายๆ และเมื่ออาหารที่อยู่ในช่องแช่แข็งหรือในห้องเย็นในตู้เย็นก็ตาม เรานำมาผ่านกระบวนการอุ่นด้วยไมโครเวฟหรือให้ความร้อน โดยที่เราไม่ได้เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ทำการอุ่นด้วยถุงพลาสติกนั้นเลย มันจะทำให้เป็นตัวกระตุ้นเพิ่มสารไดออกซินออกมาปนเปื้อนกับอาหารที่เราจะไปบริโภคมากยิ่งขึ้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วว่าไดออกซินเป็นสารตั้งต้นทำให้เราเองเป็นโรคมะเร็ง และวิธีการที่จะก่อเกิดไดออกซินเกิดขึ้นได้ เราควรที่จะหลีกเลี่ยง และมาบริโภคอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆ และรับประทานอาหารตอนนั้น มันจะทำให้เราเองมีสุขภาพร่างกายที่ห่างไกลจากโรคมะเร็งได้ ด้วยความห่วงใยจากสโมสรไลออนนครปฐมสวัสดี